อ่าไหนโชว์หน่อยสิอะไรเอ่ย อ่ะเอเชียแกะ ว้าว ตอนนี้เด็กๆกำลังแกะกล่องนะคะ หนังสือภาษาอังกฤษที่ส่งมาให้จากคุณโบนะคะ ให้แกะเด็กๆโรงเรียนวัดน้ำผุดค่ะกำลังลุ้นอยู่เชียว หนังสือส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นหนังสือจาก Oxford นะคะ จะเป็นของ Potato Pals จะเกี่ยวกับ at school in the morning เอ่อแล้วก็มีเรื่องต่างๆอีกมากมายนะคะ เป็น flash card มาเป็นเล่มๆเลยค่ะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ preposition ต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับ animal ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับเด็กมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับหนังสือภาษาอังกฤษน่ารักน่ารัก ขอบคุณคุณโบว์ที่ให้หนังสือภาษาอังกฤษกับพวกเราเด็กโรงเรียนวัดน้ำพุขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายมั่ว <laughs>